ก็ดีนะครับทำให้
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำ
มีผู้เสียชีวิตถึง 4 คนแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า 5 คน แต่ปรากฏว่าผู้รอดชีวิตออกมาบอกว่าพวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ทหารเข้าใจผิดทำเกินกว่าเหตุนะครับล่าสุดกรณีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีนะครับก็เตรียมที่จะประสานกับเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ครับเพื่อที่จะมาช่วยในการเก็บพิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะครับส่วนการสอบสวนทหารพรานทั้ง 6 นายที่อยู่ในวันเกิดเหตุนั้นก็จะต้องรอสอบต่อหน้าพนักงานสอบสวนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามคดีเป็นกรณีพิเศษที่ประกอบไปด้วยอัยการตำรวจฝ่ายปกครองและก็นายทหารรัฐธรรมนูญขณะที่คณะทำงานก็ยังเตรียมประสานชุดนิติวิทยาศาสตร์ของคุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เข้ามาช่วยในการตรวจเก็บพิสูจน์หลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้สอบพยานบุคคลและเก็บหลักฐานเป็นปืน2กระบอกที่เจออยู่ในรถของชาวบ้านซึ่งชุดสืบสวนระบุว่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเพื่อที่จะตรวจสอบลายนิ้วมือต่อไปพลตำรวจตรีพิเชษฐ์ปิติเศรษฐพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานียืนยันนะครับว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาตามหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏอีกทั้งมีชุดสอบสวนคดีกรณีพิเศษที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะติดตามคดีซึ่งก็จะทำให้คดีนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นขณะที่พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ทำให้เป็นปัญหาในภาคใต้เกิดการบานปลายขึ้นขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งกองทัพภาคที่ 4 ก็ได้เข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้ว และวันนี้นะครับก็เกิดเหตุคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงดาบตำรวจวีรชัยหยูดำตำรวจสภ.เจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสขณะเดินทางกลับจากออกเวรที่สถานีตำรวจไปบ้านพักได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยคนร้ายหลบหนีไปได้ส่วนดาบตำรวจวีรชัยนั้นถูกส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์แล้ว
และขบวนการค้าสัตว์ป่าเนี่ยก็คงยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดในวันนี้ก็สามารถจับขบวนการค้าสัตว์ป่าที่เตรียมกำลังจะส่งออกไปต่างประเทศได้ค่ะ โดยที่ท้ายรถกระบะทั้งสองคันเนี่ยนะคะ ก็เต็มไปด้วยกล่องโฟมบรรจุหีบห่อเป็นอย่างดีเลยค่ะ ขับมาถึงบริเวณถนนร่มเกล้า เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เห็นว่าผิดสังเกต ก็เลยติดตามและเข้าไปตรวจสอบ พบว่าในกล่องโฟมและท้ายรถบรรทุกสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิดมีทั้งตะภาพเต่างูเหลือมงูเห่าและงูสิง ซึ่งก็มีทั้งซากและบางตัวยังมีชีวิตนะคะ ผู้ต้องหาในรถทั้งสองคนทั้งสองคันนั้นมีด้วยกัน3คนค่ะ คือนายทิวาสำราญดี นายวัชรายุทธโย และนายกำพลรานรอน นายทิวาคนขับรถหนึ่งในผู้ต้องหา